เฮ้ย กดใส่กรงเร็ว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  เอ้าทำไมไม่เข้าวะ เฮ้ย เฮ้ย เอ้า เอ้า เอาละครับกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมตอนนี้ก็อยู่กับผม GOLF TV อยู่กับเกม Utopia Origin นะเดี๋ยวตอนนี้ผมจะมาจับนกแก้วนะครับผมมีอาหารนกแก้วเนาะเดี๋ยวตอนนี้เป็นเวลา reset นะครับผมเดี๋ยวจะ รอให้ มันเต็มก่อนแล้วก็รีบกดเข้าไปในห้องเลยนะครับผม ทำไมผมพูดครับผมครับผมบ่อยจังวะ <laughs> เดี๋ยวมันเต็มแล้วใช่ไหมเนี่ยมันเต็มแล้วนะครับผมมันเต็มแล้วนะเดี๋ยวมันก็จะโหลดแบบนี้แล้วก็รีบเข้าไปเลยนะ เข้าเกม ด่วนๆด่วนๆนะครับผมตอนนี้มันเป็นเวลา reset เวลา reset มันรีทุกวันพฤหัสบดีนะครับผม ก็ เวลามันก็ไม่แน่นอนเนาะแต่ว่ามันปิดบ่าย 2นะครับผม มันอาจจะเปิดบ่าย 3หรือว่า4 โมงก็ได้นะเดี๋ยวรีบกดเข้ามาเดี๋ยวผม มาดูหญ้ามังกรด้วยนะ อ้าวไม่เจอแฮะ สงสัยมีคนเอาไปก่อนแล้วไม่ทันนะผมไม่ทัน โอเคไม่เป็นไรเราจะ warp ไปจุดนกแก้วเลยนะจะจับนกแก้วนะตอนนี้ผมเอาตัวมาไว้ที่จุดเกิดหญ้ามังกรก่อนนะแล้วก็ผมก็ ไม่ทัน <laughs> แล้วก็จะไปจับนกแก้วกันเลยเนาะ เวลา reset นะครับผมก็ต้อง ดูด้วยนะ ไม่ใช่ว่าบางคนเขาบอกว่าจับมาเป็นอาทิตย์2อาทิตย์ก็ไม่ได้นะต้องเข้าแฟนเพจของ Utopia นะครับผมแล้วก็ไปดูเวลาปิดเซิร์ฟเปิดเซิร์ฟของเขานะ แล้วมันจะได้นะโอเคเราเจอเจ้านกแก้ว1ตัวนะครับผมนู่นไง เดี๋ยวผมค้างไหม <laughs> โอเคพยายามที่จะเดินอ้อมมานะอย่าพยายามที่จะเดินไปรวดๆนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวทีเล็กมันจะวิ่งตามแล้วมันจะยุ่งยากครับผมแล้วก็ตีเจ้านกออกไปด้านนอกเพื่อจะให้ ทีเล็กไม่วิ่งตามเราเนาะ โอเคครับผม stun ไปแล้วก็ให้อาหารรัวๆเลยนะครับผม เพราะว่าเราให้ช้าไม่ได้เพราะเราจะไปเซิร์ฟต่อไปนะ ตอนนี้ผมมีอาหารอยู่ประมาณน่าจะจับได้ประมาณ3ตัวนะครับผมที่ผมซื้อแล้วก็ทำไว้นะ ผมไปซื้อหอยมาทำไว้อะ <laughs> ผมไม่ไปตกนะผมซื้อมาทำครับ หาแค่ถุงพริกกับถุงข้าวแค่นั้นเอง แต่ว่าเจ้าหอยนี้ ผมซื้อเอาในร้านค้าเนาะโอเคเราจับเราก็ต้องรีบไปจุดต่อไปเลยนะเพราะว่า ทำเวลานะครับผมมันมีคู่แข่งเยอะเนาะคนเขาก็รอจับเยอะนะครับผม โอเคคนที่มีใบวาร์ปจะได้เปรียบนิดนึงนะคือเพื่อนๆก็พยายามที่จะอย่าใช้ใบวาร์ปนะก็เก็บไว้เผื่อ ตอนมัน reset ถึงจะทันเพื่อนเนาะ โอเคนะครับผมตอนนี้ก็ได้เจออีกหนึ่งตัวเนาะก็เดี๋ยวจะเดินอ้อมๆมาฝั่งนี้ แล้วก็ตีให้มันออกไปด้านนอกนะ เพื่อจะได้จับ อย่าเดินมาหา monster ดิ <laughs> อย่าเดินมาหา monster ดิโอเค stun ให้อาหารรัวๆเลยนะครับผมให้อาหารรัวๆเลยเนาะเฮ้ย monster โจมตีผมอะ แต่ว่าไม่เป็นไรนะมัน damage น้อย <laughs> ปล่อยมันตีไปนะผมปล่อยมันตีไปนะเพราะว่าเรายิ่งรีบๆอยู่นะครับผมก็พยายามให้อาหารเร็วๆโอเค รัวๆๆๆโอเคจับ แล้วก็ ไปวับไปจุดต่อไปเลยนะตอนนี้ผมได้มา2ตัวเดี๋ยวจะจับใส่กรงไว้นะครับผม โอเคนะครับผมเดี๋ยวจะ ไปเซิร์ฟต่อไป ไปโนต่อไปสิไม่ใช่เซิร์ฟต่อไป <laughs> โอเคครับผมวับ เห็นไหมเราก็จะง่ายนิดนึงนะสำหรับเรามีแผ่นวาร์ปนะครับผมเพื่อจะได้ ในความสะดวกของเรานะเพื่อจะได้เร็วเพื่อนๆก็อย่าพยายามที่จะใช้นะครับผมค่าเรามีแล้วก็เก็บไว้ หวังว่าเซิร์ฟนี้ เซิร์ฟอีกแล้วหวังว่าโนนี้จะเจอนกแก้วนะครับผม ถ้าเราไม่เจอแล้วก็ไป ต่อไปเรื่อยๆเพราะว่าใบวาร์ปเรามีเยอะอยู่ โอเคนะเจอไหมวึบ <laughs> ไม่เจอนะครับผมไม่เจอนะคือน่าจะมีคนจับไปแล้วเราก็วาร์ปไปโนต่อไปกันเลยเนาะ เพื่อจะไม่เสียเวลานะ เพื่อนๆบอกว่าจับมาเป็นอาทิตย์2อาทิตย์ก็ไม่ได้นะครับผมแนะนำให้มาตอน reset นะมันจะง่ายมากๆเพราะว่ามันเกิดประจำ โอเคโหลดเร็วๆหน่อยสิ โหลดเร็วๆหน่อยสิ หวังว่ามันจะมีนะครับผมหวังว่ามันจะมีเนาะจะได้ถึง3ตัวไหมเนี่ย โอเคครับผมเจอเฮ้ยยังไม่มีคนจับไปนะ พยายามที่เดินมาอ้อมๆมานะครับผม โอเคแล้วก็ล่อมันไปฝั่งนู้น ให้มันวิ่งไปฝั่งนู้นโอเค stun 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 โอเคให้อาหารไป กดรัวๆเลยนะครับผมกดรัวๆเลย หวังว่า จะไม่มีคนมานะ <laughs> มีคนมาก็ไม่เป็นไรครับผมเพราะว่ามันโจมตีไม่ได้เวลาเราให้อาหารนะเฮ้ย เอ้ยไอ้นี่ มันเอาทีเล็กมาล่อผมแฮะ โอเคนะครับผมจับเอ้าเฮ้ยจับไม่ได้แฮะ เฮ้ยเป็นอะไรวะ มันบอกว่าเต็มอ่ะ ผมจับใส่กรงไปแล้วนี่ เฮ้ย กดใส่กรงเร็ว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  เอ้าทำไมไม่เข้าวะ ก่อนเฮ้ยทำไมมันตีของกันแบบนั้นน่ะ เฮ้ย โอเคนะครับผมมาดูกันแล้วทำไมผม กดไม่ได้นะคือมันบอกว่าเอ้านะครับผมก็ว่าอยู่นะครับผมทำไมผมกดไม่ได้แฮะ คือมันเป็นกรงใส่สัตว์ตีนะครับผมไม่ใช่สัตว์ขี่นะมันเป็นสัตว์ของโจมตีนะครับผมว่าแล้วเป็นความสะเพร่าของผมเองแหละ ผมคราฟมาผิดอันนะครับผมสรุปแล้วผมคราฟมาผิดอันไว้แฮะ สรุปแล้วก็นะอาหารหมดพอดีนะผมได้ประมาณ2ตัวนี่แหละมาดูกันนะครับผม ได้2ตัวแฮะก็สแต็กประมาณนี้แหละนะ โอ้ยนะถ้าชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผม